สวัสดีครับในประเทศไทยของเราไม่ได้เพิ่งเคยเกิดแผ่นดินไหวนะครับแต่ว่าในอดีตสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับเมืองหลวงเก่าของเราเนี่ยก็เคยมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวเหมือนกันนะครับซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดถูกบันทึกไว้ในพงศาวดารกรุงเก่าฉบับหลวงประเสริฐเป็นเอกสารที่เป็นบันทึกเหตุการณ์สำคัญ ต่างๆของอยุธยาในช่วงปีพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ถึง สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ได้บันทึกเหตุการณ์แผ่นดินไหวไว้จำนวน ห้า ครั้งด้วยกันจะเป็นสมัยไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครั้งที่หนึ่งนะครับในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองประมาณปีพ.ศ. สองพันหกสิบแปด ในช่วงปลายรัชกาลสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองเนี่ยได้เกิดฝนแล้งนะครับแห้งแล้งแล้วก็น้ำน้อยเนี่ยพวกนาข้าวผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยเสียหายล้มตายกันหมดเลยในพงศาวดารระบุไว้ว่าในช่วงนั้นเนี่ยได้เกิดแผ่นดินไหวขึ้นทุกเมืองทั่วอาณาจักรหลังจากแผ่นดินไหวก็ได้มีเหตุอุบาทหรือว่าเป็นเหตุที่ถือว่าเป็นลางร้ายนะครับหลายๆอย่างตามมาพอฝนแล้งปลูกข้าวไม่ได้ก็ธรรมดานะครับทุกยุคทุกสมัยก็เกิดภาวะข้าวยากหมากแพงราคาข้าวเนี่ยพุ่งขึ้นสูงคนกรุงศรีในยุคนั้นเนี่ยก็เลยเล่ากันนะครับว่าแผ่นดินไหวตอนนั้นเนี่ยถือเป็นเป็นลางร้ายเลยครั้งที่สองนะครับก็หลังจากนั้นไม่นานนะครับก็จะเป็นช่วงของสมเด็จพระชัยราชาซึ่งท่านได้สวรรคตอย่างกระทันหันในปี สองพันแปดสิบเก้าหลังจากนั้นอยุธยาก็ได้เกิดไฟไหม้นะครับครั้งใหญ่เลยแล้วก็เกิดแผ่นดินไหวหลังจากที่พระชัยราชาเนี่ยสวรรคตได้ไม่นานตอนที่สมเด็จพระยอดฟ้านะครับขึ้นครองราชย์แทนหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยพระยอดฟ้าก็ได้ถูกปลงพระชนก็เป็นเหตุการณ์ที่มีเรื่องของท้าวศรีสุดาจันทร์แล้วก็ขุนวรวงศาธิราชอยู่ด้วยถ้าใครได้ติดตามซีรีส์แม่อยู่นะครับก็จะเป็นในช่วงช่วงนั้นแหละนะครับช่วงยุคนั้นหลังจากแผ่นดินไหวตอนนั้นนะครับก็คนก็เชื่อว่าเนี่ยอันนี้ก็เป็นลางร้ายเหมือนกันแล้วมันก็เกิดเหตุร้ายต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นการลอบฆ่ากันนะครับของพ่อสมเด็จพระนเรศวรพระมหาจักรพรรดินะครับวางแผนกันนะครับไปฆ่าตัวขุนวรวงศาธิราชเนี่ยแล้วก็ต้องมีการประหารแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์นะครับมีการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินกันมากมายหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยอยุธยาก็เสียเอกราชเป็นการเสียกรุงครั้งแรกให้กับหงสาวดีนะครับให้แก่พระเจ้าบุเรงนองนะครับคนก็เชื่อว่าเอ้ยแผ่นดินไหวตอนนั้นมันอาจจะส่งผลไปถึงตอนนี้นะครับแต่ว่าผมก็คิดว่าค่อนข้างนานนะครับกว่าจะเสียกรุงแต่ว่าหลายๆคนก็ถือว่าเสียเอกราชตั้งแต่ไปยอมส่งนั่นส่งนี้ให้บุเรงนองตั้งแต่ก่อนปี สองหนึ่งหนึ่งสอง แล้วนะครับคือ สองหนึ่งหนึ่งสอง เนี่ยคือโดนใช้กำลังนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็มีส่งนั่นส่งนี่ให้อยู่แล้วนะครั้งที่สามเนี่ยเออเกิดขึ้นในสมัยสมเด็จพระมหาธรรมราชาก็คือพ่อของสมเด็จพระนเรศวรนะครับพูดง่ายๆนะครับตอนนั้นสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยยังไปช่วยหงสาวดีรบอยู่เลยนะครับก็ตอนนั้นอย่างที่ได้ดูในภาพยนตร์นะครับตอนนั้นพระนเรศวรเตรียมยกทัพไปช่วยหงสาวดีรบกับอังวะแล้วก็เกิดแผ่นดินไหว ครั้งใหญ่เลยนะครับอยู่ที่บริเวณกำแพงเพชรซึ่งหลังจากนั้นประวัติศาสตร์บางกระแสเนี่ยก็มีการพูดถึงการที่ทางหงสานะครับเห็นว่าพระนเรศวรเนี่ยมีความสามารถมากนะครับก็พยายามที่จะจัดการนะครับหลังจากนั้นมันก็เลยนำไปสู่เหตุการณ์ที่สมเด็จพระนเรศวรเนี่ยประกาศอิสรภาพดังนั้นคนในยุคนั้นก็ซุบซิบกันบอกว่าเออเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะครับหงสาวดีเนี่ยทรยศหักหลังนะครับตอนนั้นก็เลยเกิดแผ่นดินไหวขึ้นพระนเรศวรประกาศอิสรภาพอะไรประมาณนั้นเนาะส่วนครั้งที่สี่ก็เกิดในสมัยสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชเหมือนกันนะครับก็คือสมัยเดียวกันเลยสมัยพระราชบิดาของสมเด็จพระนเรศวรได้เกิดแผ่นดินไหวขึ้นอีกครั้งนะครับในวันจันทร์แรมแปดค่ำเดือนสิบสองในปีสองพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเหตุการณ์ครั้งเนี้ยพงศาวดารไม่ได้บันทึกถึงรายละเอียดความเสียหายมากนักแต่ว่าบอกว่าก็เกิดข้าวยากหมากแพงหลังจากนั้นแผ่นดินไหวครั้งนี้ก็เลยถูกมองว่าเป็นลางร้ายที่นำมาซึ่งความทุกข์ยากความอดอยากของประชาชนในครั้งที่ห้าก็เกิดในปี สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม เป็นปีที่สมเด็จพระมหาธรรมราชาสวรรคตด้วยความเชื่อแบบโชคลางของคนในยุคนั้นก็ถือว่าแผ่นดินไหวในครั้งนั้นเนี่ยเป็นลางร้ายที่ทำให้ พระมหากษัตริย์เนี่ยทรงประชวรแล้วก็สวรรคตในที่สุดนะครับแล้วก็พระองค์ก็สวรรคตตามนั้นจริงๆนะครับในปี สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม หลังจากนั้นก็จะเป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับขึ้นครองราชสมบัติแทนแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับหลังจากแผ่นดินไหวเนี่ยมันมักจะเกิดเหตุการณ์ร้ายๆขึ้นตามมาเยอะๆเลยซึ่งก็ไม่แน่ใจนะว่ามันร้ายจริงหรือว่าเราพยายามตีความกันไปเองนะครับดังนั้นคนในสมัยก่อนเนี่ยจึงถือว่าแผ่นดินไหวเนี่ยมันเป็นเรื่องร้ายนะครับเป็นธรณีพิโรธเป็นลางบอกเหตุในวัฒนธรรมไทยเนาะเป็นลางบอกเหตุว่ามันกำลังจะเกิดเรื่องร้ายๆขึ้นช่วงก่อนมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นนะครับใครเป็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะครับสำหรับที่ที่แอดอยู่เนี่ยก็สั่นนิดหน่อยนะครับมีสั่นนิดหน่อยวันนี้ก็นำมาฝากประมาณนี้นะครับถ้าชอบช่องเราก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมแชร์วิดีโอให้เพื่อนๆรับชมนะครับวันนี้สวัสดีครับ